ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะก็เวียนมาบรรจบครบอีกหนึ่ง deck ใหม่นะครับ ที่ว่ามีความเก่งนะครับ จนแบบกินได้ยาวๆนะครับ กับ Nova Grappler นะโอ้ Nova Grappler วันนี้จะเป็นสายสัตเทวะไม่ใช่นะครับผมเป็นสายใหม่ที่ออกมาตอน จี ซี พี ศูนย์หนึ่งครับผมคือสาย Victor นั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าสาย G นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนการจัด deck ไม่ผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck นี่คือการจัด deck ที่ ผมถนัดนะครับผมแล้วก็อันนี้เอามาทำให้มันเล่นได้ก่อนเพราะว่าเอาจริงๆมันก็ยังเล่นไม่ได้ดีที่สุดนะครับหมอเพราะว่ามันไม่มีของใหม่เลยมันเป็นการเล่นกับของใหม่ไปทั้งหมดเลยนะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลยครับผมตัวเริ่มครับอ่าชื่ออะไรวะ อ่าไลออดฮอนครับมีความสามารถคือถ้าสัตว์เทวะแถวหน้า stand นะครับที่เป็นติดชื่อสัตว์เทวะ stand มันจะ stand ตามนะครับนะก็เป็นตัวเริ่มหนึ่งนะครับที่ใส่กับสายนี้นะครับเราก็มาเล่นผสมกับสัตว์เทวะนั่นเองต่อมาเป็น trigger ครับเราก็จะใส่ทั้งหมดเป็นคีหกนะครับแต่จะมี Red Lightning นะครับไปเข้า soul หงาย dam นะครับนะสี่ใบ นะครับแล้วก็ดอหกนะครับผมนะ แล้วก็ฮิวสี่นั่นเองนะครับ ก็ที่ใส่สัตว์เทวะไม่ได้มีอะไรมากครับก็คือ ให้มันลุกได้ง่ายแค่นั้นเองถ้าไม่ใส่สัตว์เทวะอย่างเงี้ยนะครับมันจะ ต่อ boost แล้วตัวนี้มันจะลุกไม่ได้แค่นั้นเองจะทำให้มันลุกได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับที่หกต่อหกยูสี่แล้วก็อย่างเด็กนี้ก็มือน้อยมากนะครับ เน้นปิดเกมจริงๆนะครับ ต่อมาครับผมเกรดหนึ่งก็จะมี พี จี จี ครับนะไว้หงาย dam นะครับผมสี่ใบ นะครับ เคดอแมคานิกครับของเก่าที่ยังใช้ได้ครับเมื่อลงช่อง rear guard นะครับอ่าหงาย dam หนึ่งนะครับผมสี่ใบเช่นกันนะครับผม ต่อมาครับผมอ่า Energy Charger ครับผมปั๊มน้ำมันของเรานั่นเองนะครับมีความสามารถการ soul blast สองจั่วนะครับไว้เพิ่มมือนะครับเพราะ soul deck นี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับเอามาจั่วได้แล้วก็สุดท้ายครับทิ้งสไตล์นะครับผมนะก็สี่ใบครับ มีความสามารถก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับผมทั้งหมดสิบสี่ใบตามนี้นะครับก็ ง่ายๆครับ เกรดสองครับผม กีเลนครับอ่าชื่ออะไรวะ อ่า Golden Anglet เออ Golden Anglet ครับผมมีความสามารถคือถ้า unit นี้ stand นะครับนะ unit นี้มันจะบวก สามพัน นะครับผมก็เท่ากับว่ายิ่งถ้า stand ปุ๊บ สามพัน stand รอบสองปุ๊บก็จะเป็นบวกอีก สามพัน เข้าไปก็จะเป็น หกพัน แล้ว stand ในอีกรอบมันก็บวกอีก สามพัน เข้าไปอีกซ้ำๆเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับสำหรับ Golden Anglet อ่าสี่ใบครับ แล้วก็เป็นวันนี้ลาของสัตว์เทวะครับสามใบสุดท้ายก็อ่า ครูครูแฮงค์ครับนะครูกินเหล้าเมื่อคืนนะครับยังลุกไม่ไหวครูแฮงค์ไม่ใช่ อ่าหนึ่งตัวนี้นะครับที่มีเป็นตัวรับ boost ครับนะมาจาก จี ซี พี ศูนย์หนึ่ง ที่มีความสามารถคือเมื่อนี้โจมตี vanguard นะครับแล้วก็ถูก boost นะครับผมนะสามารถจ่ายค่า cost นะครับ counter blast หนึ่งนะครับเลือก unit Nova unit ของเราหนึ่งตัวลุกขึ้นมานะครับ rear guard เราหนึ่งตัวลุกขึ้นมาและ rear guard ตัวนั้นบวก ห้าพัน ด้วยนะครับมาจากตัวนี้ลุกนะครับได้ ห้าพัน ไม่พอได้อีก สามพัน นะครับเป็น แปดพัน เลยทีเดียวนะครับ โอเคทั้งหมดก็ตามนี้นะครับสำหรับเกรดสองเกรดสามครับก็ง่ายๆครับ Victor ครับ สามใบ Victor มีความสามารถสองอย่างครับผมความสามารถล่างคือเอาถ้า stride ทับมันนะครับผมนะแล้วก็เมื่อมันโจมตีนะครับผมสามารถ counter blast หนึ่งนะครับจับหนึ่งตัวลุกแล้วครับแล้วบวก ห้าพัน แล้วก็ ความสามารถนั้นใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับนะแล้วก็มีความสามารถบนเข้าขออนุญาตอ่านนะครับ Gen Break สองครับผมเมื่อโจมตีนะครับอ่า unit ที่อ่า unit เนี้ยมันจะบวก ห้าพัน ก่อนเข้ากับตีได้ หมื่นหกพัน เลยไม่รวม boost นะครับแล้วก็เลือก stand rear guard ของคุณหนึ่งใบแล้วก็ unit นั้นบวก ห้าพัน เช่นกันนะครับจนจบ turn เหมือนกันนะครับผมก็คล้ายๆกันทั้งสองเทคนะก็ สี่ใบครับผม สุดท้ายนะครับผมนะตัวนี้นะครับอ่าเอเซอร์ดากอนนะครับผม นะของแท้ต้องเลขสามเบี้ยวไปทางขวานิดนึงนะครับนะที่มีความสามารถคือไม่ติด limit break ไม่ติดอะไรด้วยนะครับผมขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ อ่าถ้าไม่ในช่องอ่าถ้ามันอยู่ในช่อง van ช่อง rear ก็ตามแต่ไม่มี clan Nova Grappler เลย unit นี้จะเหลือ เก้าพัน นะจ๊ะแล้วก็มี text ครับ vanguard ครับผมอ่า เลือกอ่าเลือกทิ้งตัวมันเองนะครับบนมือหนึ่งใบถ้ามือนี้โจมตีฮิตนะครับผมสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost stand rear guard เราสองใบได้อันนี้จริงๆคือต้องบอกก่อนว่า concept มันนะอยากให้เกรดสามเป็นสัตว์เทวะที่ยืนหมื่นหนึ่งแค่นั้นเองแต่ว่าก็คุยกันหลายครั้งแล้วว่าเราจะใส่อะไรดีให้มันเล่นกับ Victor ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้จะใส่อะไรเพราะว่าเรามันของมันยังที่บอกไปมันไม่ไม่เต็มสูบเราเลยใส่อ่าเอเซอร์ดีกว่าน่าจะง่ายที่สุดนะครับนะสี่ใบจบแค่นั้นเอง โอเค แล้วก็มาที่เกรดสี่ครับผม เกรดสี่อ่าไล่ไปทีละตัวเลยดีกว่าเนาะ ตัวแรกเลยครับอ่าเมเทโอครับ เมเทโอเรียกให้สั้นๆแล้วกันมีความสามารถคือถ้ามี rear guard เราลุกขึ้นมานะครับหนึ่งตัวนะครับนะเรียกว่าสามารถของใครก็ได้แหละนะครับก็ สามารถ counter blast หนึ่งของมันนะครับแล้วก็ชี้ unit นั้นบวก สองพัน นะครับผมแล้วก็เลือก unit ฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับถ้า unit ตัวที่เลือกอ่ะพลังน้อยกว่า unit ของเราตัวที่ลุกขึ้นมานั้นอ่ะฝั่งตรงข้ามตายไปเลยนะครับเหมือนโดน retire ไปเลยนะครับผมเป็นตัวปั๊มพลังแล้วก็ไอ้ counter blast เนี่ยยังบวกพลังให้ตัวที่ลุกขึ้นมาอีก สองพัน ด้วยซ้ำนะครับ นะก็ใส่ไว้สองใบครับนะอันนี้ก็หาได้ตามร้านค้านะครับลองซื้อดูนะครับถ้าอยากใส่ต่อมาครับผมก็เป็น stride หัวแรกครับที่มีความสามารถคืออ่าเมื่อโจมตีฮิตนะครับ vanguard ฝั่งตรงข้ามนะครับสามารถอ่า สามสามารถจับ rear guard ของเราหนึ่งตัวลุกขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็บวก ห้าพัน เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับนะใส่ไว้สองใบเช่นกันครับ สุดท้ายก็พลาสมาครับนะอันนี้ใส่สี่เต็มแน่นอนนะครับก็มีความสามารถหลักๆอยู่อย่างเดียวนะครับเป็น Active นะครับผม Counter Blast สองนะครับก็หงายตัวเองนะครับถ้ามีการ์ดหงายใน G Zone อยู่แล้วหนึ่งใบนะครับผมนะอ่ามีก็คือง่ายๆมีการ์ดใน G Zone สองใบหรือมากกว่านั่นแหละที่หงายหน้าอยู่นะครับอ่า unit นี้จะได้รับเทคครับผมก็คือเมื่อโจมตีนะครับทิ้งอ่าได้จะลบหนึ่งก่อนถ้าว่าทำได้แค่ twin drive นะครับพอ twin drive เสร็จปุ๊บก็โจมตีไปนะครับแล้วก็ทิ้งมือสองนะครับ unit นี้จะ stand กลับขึ้นมาใหม่ได้แค่นั้นเองนะครับผมนะก็ง่ายๆครับทำให้มันตีได้สองรอบแต่มันก็มีวิธีโกงนิดนึงเดี๋ยวอธิบายไว้ตอนปลายคลิปเช่นเคยโอเคมาถึงวิธีการเล่นกันเลยครับผมวิธีการเล่น deck นี้ก็ไม่ได้ยากครับตอน ride ก็ถอยออกข้างไปนะครับอาจจะ ride เป็นเคดอก็ได้ครับเพราะเคดอตอนแรกมันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ride อย่างนี้ปุ๊บนะครับใน turn ที่สองถ้าเป็นไปได้ก็ลงนี่ครับง่ายสุดนะครับเพราะว่ามันยืนหมื่นนะครับอาจจะไม่ถ้าเจอ clan เผาเราก็ไม่ต้องปูบอร์ดตีก็ได้นะครับหรือว่า clan อะไรก็ได้ถ้าไม่ได้เขาไม่ลุมเราก่อนเราก็ไม่ต้องลุมเขาก็ได้เพราะว่ามันไม่มีตัวจับลุกเหมือนสายสเทวะจริงๆนะครับเราแค่เอาโครงมันมาใส่เฉยอาจจะตีไปหมื่นเดียวอะไรแค่นี้ก็ได้เพราะว่าแค่นี้ก็ยืนหนาพออยู่แล้วฝั่งตรงข้ามว่าตอดไม่ค่อยเข้าแล้วนะครับนะโอเคจะไม่ขอใช้เอเซอร์แล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรเราจะขอใช้เป็น Victor เลยนะครับใน turn ที่เราสามารถ Legion ได้นะครับผมนะไอ้ไม่ใช่ Legion ขออภัย stride ได้นะครับเราก็เริ่ม stride เลยทีนี้มันต้องดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวสำคัญที่เราควรจะยิงหรือว่ามีตัวอะไรไหมถ้าไม่มีปุ๊บเราจะทำการลุกนะครับเดี๋ยวขออธิบายทั้งสองขั้นตอนเลยแล้วกันเอาขอเป็นตัวลุกก่อนโอเคตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับที่มีความสามารถในการตีฮิตและจับลุกนะครับผมทีนี้น้องๆอาจจะถามพี่เราจะต่อยังไงให้มันขึ้นและตีฝั่งตรงข้ามได้สบายๆอาจจะเป็นตัวนี้ก่อนก็ได้ครับตอนแรกเราต้องเก็บกิเลนไว้บนมือนะครับไว้ใช้เป็นท่าปิดนะแล้วก็อาจจะมีเอเซอร์ดากอนสักหนึ่งใบก็ call ลงมาได้ครับวิธีเล่นก็ไม่ยากครับยังไงเราจับตัวนี้ลุกได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับนะเราจะเอาข้างนั้นเราจะไม่เอาข้างนี้นะครับนะอ่ะตีไปอ่าจริงๆคุณค่าคุณค่าทางสารอาหารที่แกเท่ากันสองข้างอ่ะขออนุญาตนิดนึงเป็นอย่างนี้แล้วกันเราจะเอาข้างนี้นะครับจับลุกชัวร์ๆข้างนี้จะไม่ได้อะไรมากอ่ะอันนี้อาจจะตีข้างนะครับผมโจมตีข้างไปก่อนนะครับอันนี้ตี van นะครับหมื่นหกนะครับผมโอเคอันนี้สองหมื่นหกโจมตีครับ counter blast หนึ่งเลยจับตัวนี้ลุกครับตัดเทวะลุกข้างหลังลุกตามครับนะก็จะบวกห้าพันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาอะไรมาวางเป็นเคาน์เตอร์หน่อยนะครับนะอ่าเป็นการแล้วกันนะครับผมหนึ่งใบต่อห้าพันอืมนี่จะบวกไปห้าพันหนึ่งครั้งนะครับผมนะเพราะว่าอ่ามันจับลุกแล้วมันจะบวกห้าพันให้ unit นั้นด้วยนะครับผมนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยฮะเป็นลูกเต๋าดีกว่านะครับอ่าโอเค โอเคนะครับผม พอทำอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็โจมตีไปนะครับ เกิดโจมตีฮิตนะครับผมเราสามารถ เราก็สามารถอ่าใช้ skill ตัวนั้นนี่กับ stand อีกหนึ่งตัวนะผมแล้วก็บวกอีกห้าพันก็เท่ากับว่าแถวหน้าจะถูกลุกมาใหม่ทั้งหมดนะครับนะอาจจะเอานี้ตีข้างตี van อะไรก็ว่าไปนะหมื่นห้านะครับหรือว่าอ่าตอนนี้ตีต่อสองหมื่นหนึ่งนะครับถ้าได้ทีก็สองหมื่นหกสามหมื่นหนึ่งสามหมื่นหกอะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้ในกรณีที่ อ่า เป็นอย่างนี้ในต้นเกมนะครับอ่ะอีกกรณีหนึ่งขออนุญาตนะครับเก็บขึ้นมาก่อน อีกกรณีหนึ่งนะครับผมเป็นตัว Meteor Kaiser นะครับผม ทีนี้ Meteor Kaiser เนี่ยมันไว้ยิงนะครับเราก็เลยต้องอาศัยการลุกของข้างล่างแต่ว่าทีนี้มันต้องมีสอง dam นะครับโอเค ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ ตี ตีข้างไปก่อนก็ได้ครับผมตีตัดข้างไปเสร็จปุ๊บนะครับแล้วทีนี้เราจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันลุกได้แค่ครั้งเดียว นะครับหรือว่าจะ ทำเลยก็ได้อะแล้วแต่สมมติทำเลยปุ๊บ อ่ะตีหมื่นหก van นะครับแล้วก็อันนี้ตี นะครับแล้วก็พอตอนตีปุ๊บเรา counter blast หนึ่งครับผมจับตัวนี้ลุกนะครับบวกห้าพันอย่างเช่นเคย นะครับผมนะอ่ะเป็นเลขห้าแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายบวกห้าพันเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็มี skill ให้ตัวนี้เรามี skill ตัวนี้ก็ counter blast อีกหนึ่งครับผมถ้าเราต้องการเนี่ยมาบวกให้ตัวที่ลุกก็คือตัวนี้อีก สองพัน นะครับผมนะ อีก สองพัน นะครับก็เท่ากับว่ามันจะบวกไป เจ็ดพัน นะครับนะแล้วก็ไปวัดพลังการสมมติฝั่งตรงข้ามมี Tidal Assault อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็น หมื่นแปดพัน นะครับ Tidal เก้าพัน Tidal ตายนะครับแล้วก็อันนี้ตีสุดท้ายก็อันนี้ตีอีกทีหนึ่งก็ อ่า หมื่นหกพัน สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสาม นะครับผมนะทำอย่างนี้ก็ได้แล้วมัน Meteor นะครับแต่ว่ามันกิน dam แค่นั้นเองนะครับผมนะถ้าเป็น deck ที่จำเป็นต้องยิงจริงๆก็แนะนำแล้วกัน ง่ายๆนะครับ โอเคถ้าสมมุติเรา stride แรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตวางเป็นตัว นี้แล้วกันนะครับ stride แรกผ่านไปแล้วนะครับผมข้างหน้าเราจะชุกตี้นะครับผมปุ้งปั้งนะครับตายฝั่งข้ามจะยิงเราไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้โอเคนะครับขอขั้นอนุญาตความสนุกของน้องๆในคลิป deck profile ของ Nova สักนิดนึงนะครับผมนะเนื่องด้วยใน deck profile ของ Nova นะครับผมตัวฐานที่เป็น Victor นะครับนะที่เล่นกับตอน Big Plasma นะครับที่จะบอก skill หลังจากช่วงต่อไปนี้นะครับผมนะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับคือคือเทคมันค่อนข้างกำกวมนะครับแล้วก็แอดเองนะครับได้ไปศึกษาโดยการถามนะครับจากการเล่นญี่ปุ่นมาแล้วหรือว่าการใช้ต่างๆนานามาแล้วนะผมก็จะมี การแก้ไขในในคลิปนะคงไม่ได้อัดคลิปใหม่นะครับแต่จะบอกแก้ไขไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับคือเจ้าตัวฐานนะครับไอตัว Victor ครับนะพอ Big Plasma stride ลงมาทับปุ๊บนะครับแล้วเรากด skill นะครับนะ counter blast สองอะไรก็ตามนะครับถ้าช็อตแรกที่ Big Plasma ตีนะครับก่อนมันจะลุกแล้วเราเกิดไม่ใช้ text ของฐานคือ counter blast หนึ่งชี้ rear guard หนึ่งตัวของเรา stand และบวก ห้าพัน นะครับผมนะแล้วแต่ว่าในคลิปอะจะทำแบบว่าเออเรา van ตีก่อนแล้วยังไม่ใช้เทคอะนะครับอย่างนั้นคือการใช้ไม่ได้นะครับผมนะเพราะว่าจะมีเหตุผลว่า อ่ามันเป็น text auto ครับคือมันจะติดเลยนะครับแล้วมันก็จะเขียนไว้ข้างล่างว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับพอมันโจมตีปุ๊บมันจะบอกว่าอ่าเราต้องเราจำเป็นต้องใช้เทคเลยนะครับนะก็จ่ายค่า cost เลยอย่างนี้นะครับเพราะว่าเทคมันติดแล้วเราตี vanguard แล้วแต่ถ้าเราตี rear ก่อนอ่ะมันจะอีกเรื่องนึงแต่ว่าคงไม่มีใครเอาไปตี rear กันหรอกนะครับนะแต่คือเมื่อเราโจมตี vanguard ปุ๊บ text มันจะติดทันทีนะครับทำให้อ่าเราไม่สามารถใช้ไม่ใช้ก่อนแล้วค่อยเลือกใช้ได้นะครับถึงจะเป็น text auto ก็ตามนะเพราะมันเขียนไว้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับผมโดยเหตุผลก็ลองพอไปถามถามมาคือมันอย่างที่บอกไปมันติดแล้วนะครับแล้วก็ในบล็อกเนี้ยมันจะน่าจะมีตัวนี้แหละนะครับที่ค่อนข้างเป็นปัญหาตัวหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่ายังไงต้องขออภัยน้องๆด้วยแล้วกันนะเพราะว่าตอนแรกก็คือเราเล่นตามเทคไปเลยคืออ่านเทคนั้นเออมันน่าจะทำได้นะครับคือมันมีความกำกวมของตัวหนังสือแล้วพอเราอ่านจากภาษาอังกฤษมันก็แปลเหมือนของไทยเป๊ะๆเลยนะครับผมก็ทำให้ไม่รู้ว่าเทคไหนถูกกันแน่แต่พอเราถามปุ๊บมีน้องๆแย้งเข้ามานะครับผมนะเลยมาขอแก้ใน deck profile แล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้ทำใหม่นะครับขอแก้ไว้ในนี้เลยนะครับนะแล้วก็น้องๆอาจจะถามถามเข้ามาว่าถ้าอย่างเงี้ยอนาคตจะเป็นยังไงอนาคตมันจะมีเป็นเขียนเป็นตัวสีม่วงๆชมพูชมพูครับว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เป็นเลขหนึ่ง slash แล้วก็เขียนว่า turn นะครับนั่นคือ one per turn นะครับผมแล้วก็ทีเนี้ยตามหลังเทคมันจะเขียนอย่างชัดเจนเลยว่าถ้าเราไม่ใช้อ่า skill เนี้ยนะครับตอนที่มัน โจมโจมตีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใน turn นั้นจะไม่สามารถใช้ได้อีกเลยนั่นคือการแก้ปัญหาที่เห็นมาเป็นเทคของภาษาอังกฤษนะครับในอนาคตนะครับผมโอเคยังไงก็ไปสนุกกับการดู deck profile ต่อแล้วกันนะครับก็ลองน้องๆลองไปปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นดูแล้วกันว่าเราตีก่อนยังไงค่อยจับรุกยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับนะน้องๆอาจจะเห็นใน ช่วงต่อจากนี้ไปนะผมขอบคุณมากครับนะ
นะครับใน turn ต่อมานะครับผม เราก็ ทำการ stride นะครับพอ stride ปุ๊บเราจะเรียกตัวใหญ่ของเราออกมาแต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเราต้องมี dam ที่หงายเนี่ยพอใช้สัก เอ่อสี่ dam ถึงห้า dam เลยนะครับเราจะต้องใส่ตัวหงาย dam เยอะนะครับถ้ามีก็ มัน call ในรอบนี้แหละ โอเค สมมุติ dam เมื่อกี้เราใช้ไปแค่หนึ่ง dam นะครับก็เท่ากับว่า dam เราคว่ำอยู่หนึ่ง dam แล้วตอนนี้เราโดนมาสักมีห้า dam เลยแล้วกันง่ายๆเราก็มีที่ dam หงายอยู่สี่ dam ใช่ไหม โอเคพอลงปุ๊บเราสามารถคว่ำอีกสองนะครับผมหงายตัวเองนะครับ skill พลาสมาจะเริ่มติดคือจะลบได้หนึ่งก่อนนะครับแล้วทิ้งสองลุกได้นั่นเอง แล้วทีนี้น้องๆก็ถามพี่เราจะอมอะไรไว้เล่นมั่งครับนะพี่ก็รู้นะครับ ลงกิเลนได้ครับนะลงกิเลนไปเลยนะครับผม แล้วก็ทีนี้มันสอง dam มันคว่ำใช่ไหมเราต้องใช้ฐานอีกหนึ่ง dam นะครับผมหรือแล้วก็ อ่าใส่เจ้านี่ไว้อีกหนึ่งตัวก็คือคูแฮงนะครับหนึ่ง dam นะครับก็ จริงๆก็หงายเผื่อไว้เลยก็ได้จริงๆสักสามสี่ dam ก็พอแล้วครับนะให้มันหงายลงเคดอ Mechanic ครับหงายเพิ่มอีกหนึ่งได้ไม่ใช่ปัญหา อ่าอันนี้คือท่าใหญ่ของมันเลยนะ วิธีการโจมตีครับไอ้ฐานมันไม่ได้บอกว่าถ้าไม่ใช้แล้วจะไม่ได้ใช้เลยมันบอกว่าใช้ตอนที่ van โจมตีมันใช้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เราจะให้ van หวดก่อนครับเพื่อจะให้ได้ trig นะครับถ้าได้ trig เราจะโยนให้กิเลนหมดอ่ะสมมุติโจมตีไปนะครับสองหมื่นหกพัน นะครับเช็คได้สองได้พอเช็คได้สองได้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ โชคดีเกิดโชคดีมากเลยอู้วันนี้เราเล่นเราโชคดีมือขึ้นมือขึ้นอ่าเช็คได้สองได้เอาให้ข้างหมดอ่ะอันนี้ต่อ เม็ดหนึ่งเม็ดต่อห้าพันนะทีนี้นะครับเพราะว่ามันจะใช้เยอะขึ้น อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งการ์ดบนมือสองใบทิ้งที่เช็คได้อะไรได้ก็ว่าไปครับผมเราจับมันลุกขึ้นมาใหม่ นะครับกิเลนเนี่ยมันจะหมื่นเก้าเลยนะครับทันที นะครับเราก็ใช้ข้างนี้ตีก่อนก็ได้สองหมื่นสี่ van อ่ะแรงไหมสองหมื่นสี่อ่า ปุ๊บพอสองหมื่นสี่เสร็จปุ๊บนะครับเรากาดไม่กาดอะไรว่าไปเรา van หวดอีกทีหนึ่งครับ ตีปุ๊บ skill ครับ อ่า counter blast หนึ่งครับของฐานครับทำจับมันลุกไอ้นี่ลุกตามจะทำให้นี่บวกเป็นห้าพันสามครั้งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกนึงเป็นสีส้มเป็นสามพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับนะสมมติสีส้มคือสามพันนะครับสีน้ำเงินห้าอ่าห้าพันนะครับนะและเช็คนะครับเอ้ยเกิดมือขึ้นเช็คได้อีกสองได้นะครับโยนข้างให้หมดนะครับก็เมื่อกี้ห้า R ก็สามครั้งก็จะเป็นห้าครั้งแล้วนะครับผมประมาณนี้นะโอเค พอพอตัวนี้ตีเสร็จปุ๊บกะไม่กะอะไรว่าไปข้างนี้ตีต่อครับ ข้างทีนี้ข้างนี้จะเป็นสองอันนี้เอานับพลังปกติก่อนหมื่นสี่นะครับผมหมื่นสี่บวกสามพันนะครับก็เป็นหมื่นเจ็ดนะครับผมหมื่นเจ็ดบวกอีกสองหมื่นห้านะครับหมื่นเจ็ดบวกสองหมื่นห้าเท่ากับอ่า สี่หมื่นสองนะครับผม นะสี่หมื่นสองตี van นะครับอันนี้ก็ต้องกาดแล้วแหละนะครับแรงขนาดนี้ไม่มี พี จี ก็โอ้โหผ่านมือได้หลายใบนะครับแล้วก็ เอาข้างนี้ตีอีกทีหนึ่งครับคูแฮงตี skill ก็ถูก boost ใส่ van นะครับผม counter blast หนึ่งครับผมบวก ห้าพัน นะครับก็จะเป็นหกครั้งนะครับแล้วก็ก็อันนี้จะเป็นสองครั้งเพราะว่าถูกจับลุกขึ้นมาอีกเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็จะลุกนี่ก็จะตามมาอีกเช่นกันนะครับ นะตอนนี้ก็จะอย่างที่เห็นครับผมก็จะเป็น หมื่นสี่พัน นะครับผมบวกด้วยอ่า สามหมื่น นะครับผมแล้วก็บวกอีก หกพัน นะครับ นะครับเออขอขออนุญาตบวกแป๊บนึงนะครับบวก อ่าแป๊บนึง สี่บวกสามหมื่นบวกหกเท่ากับ ห้าหมื่นนะครับผมข้างนี้นะครับถ้าได้แบบทิกเต็มเต็มเหนียวนี่ก็ห้าหมื่นนะครับครั้งสุดท้ายห้าหมื่นโจมตีการมาซะดีๆอะไรอย่างนี้นะครับนะโอเคนี่คือวิธีการโจมตีของโนวาในชุดนี้นะครับแต่ว่าที่พี่บอกว่า deck นี้มันโกงโกงความตายเออโกงโกงช็อตได้คืออะไร ถ้าน้องๆอ่านดีครับ skill พลาสมามันไม่ได้บอกว่าหนึ่งเป็น active เหมือนตัวอื่นๆแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn สมมุติน้องๆมี สี่ dam แล้วแต่ว่าน้องๆยังไม่ได้ stride เลยสักหนึ่งครั้งนะครับผมนะน้องๆอาจจะเล่นช็อตนี้เลยก็ได้แต่ พี่เดี๋ยวผมหนึ่งขอแนะนำว่าจะมาต้องใช้ของก่อนสมมุติเรา stride มาปุ๊บ นะครับเมื่อกี้เรานับ counter blast คือฐานใช้หนึ่งพลาสมาใช้สองใช่ไหมคูแฮงใช้หนึ่งก็เป็นสี่นะครับผมทีนี้เราต้องมีเคดอแมคคานิกบนมือหรือคีบนมืออะไรก็ได้ที่เป็นตัวหงาย dam ทั้งสองตัวนะครับ พอเริ่มปุ๊บ counter blast สองก่อนหงายมันตัวหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าพอถ้าเรามีสี่ dam ต้นเกมมันจะมันจะใช้ได้เลยหรือว่าสักสาม dam แต่แนะนำสี่ dam จะง่ายกว่า counter blast อีก counter blast อีกสองครับผมหงายอีกตัวหนึ่งแค่นี้มันใช้ได้เลยมันไม่ได้บอกว่าหนึ่งครั้งหนึ่ง turn มันเป็น active มันก็กดทับทับกันสองรอบอย่างเงี้ยมันก็ทำเข้ากับมันใช้ได้เลย ทีนี้เราก็ลงเทดอร์ Mechanic ครับหงายคืนหนึ่งนะครับผม อ่าหงายคืนหนึ่งเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ ลงเคดอร์ Mechanic อีกตัวไปช่วย boost van ก็ได้ครับ แล้วก็หงายคืนอีกหนึ่งอีกตัวเท่ากับว่าสี่ dam ที่เราใช้ไปอ่ะมันจะถูกหงายกลับขึ้นมาสอง dam สอง dam จะให้อ่าฐานใช้หนึ่ง dam นะครับผมแล้วก็คูแฮงใช้หนึ่ง dam จะได้ช็อตแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมอันนี้เป็นการโกงโกงไม่ได้โกงหรอกเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับ deck นี้เพราะว่า deck อื่นมันจะทำไม่ได้คางเงโร่ออราเคิลรอยอนเกียร์ จะไม่มีเทคนิคนี้นะครับจะมีเฉพาะอ่าโนวานะครับที่ทำเทคนิคนี้ได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้นะผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับลูกเล่นแค่นี้นะครับนะก็จริงๆมันมีเทคนิคการชิ่งของครูแฮงอีกแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่มันจำยากนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ได้ทำได้อย่างนั้นทุก turn ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ติดตามก็กด subscribe นะผมแล้วฝากเพจเราช่องเราไปกับไว้ไทยแล้ว Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้เดี๋ยวแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าบุญเพจเราช่องเราเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปอ่า deck profile ครั้งต่อไปนะผมสวัสดีครับ